สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทางการของยูเครนนั้นมีความคืบหน้าการรบในพื้นที่ของ Shumy นอกจากนี้ทางการสหรัฐยังได้ประกาศแพ็กเกจการสนับสนุนยูเครนเพิ่มเติม ส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่ต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบในเมือง Shumy นั้นกองทัพยูเครนก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขามีความคืบหน้าในการยึดเนินสำคัญของเมืองนี้ได้โดยทางการของยูเครนสามารถขับไล่กองทหารรัสเซียที่ทำการรักษาแนวรบแห่งนี้ให้ลงไปจากเนินเขาได้นะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพยูเครนยังสามารถจับเชลยศึกชาวรัสเซียได้อีกด้วย โดยความสำคัญของเนินแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นเนินสูงและก็มีพื้นที่พอสมควรจะทำให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถใช้เนินแห่งนี้เป็นที่ตรวจการเข้าไปยังเมืองโฮลิฟกาได้โดยในเมืองโฮลิฟกานั้นมันจะมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงอยู่ภายในเมืองนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับคุณผู้ชมที่กองทัพยูเครนนั้นยังมีศักยภาพในการรุกกองทัพรัสเซียอยู่เพราะว่าในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นณเวลานี้กองทัพยูเครนก็เริ่มที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับโดยกองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะโหมบุกในหลายๆเมืองโดยเฉพาะที่เมืองอับดีอิฟกาเมืองคูเปียนและเมืองบักมุตครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองคูเปียนกันต่อนะครับโดยการรบกันที่เมืองแห่งนี้จะเป็นไปในลักษณะแบบผัดกันรุกผัดกันรับนะครับโดยทางการของยูเครนนั้นจะใช้หน่วยรบพิเศษในการปกป้องเมืองคูเปียนเพราะว่าเป็นเมืองที่มียุทธศาสตร์ที่สำคัญการรบกันในที่แห่งนี้ถือว่ากองทัพยูเครนนั้นทำได้ดีเลยพวกเขานั้นใช้กำลังขนาดเล็กในการที่จะยับยั้งการรุกของกองทัพรัสเซียได้ส่วนอาวุธหน่วยรบพิเศษคาเคนของทางยูเครนที่ใช้นั้นก็จะเป็นอาวุธที่มีความทันสมัยและกลยุทธ์ในการรบของพวกเขานั้นถือได้ว่ามีความเข้มข้นมากครับเดี๋ยวในวันหลังแอดมินจะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับว่าหน่วยคาเคนของทางยูเครนนั้นสามารถปกป้องเมืองคูเปียนจากการรุกอย่างหนักของกองทัพรัสเซียได้อย่างไรส่วนผลงานการรบในเมื่อวานที่ผ่านมากองทัพยูเครนนั้นก็สามารถตีโต้กลับกองทัพรัสเซียและสามารถยึดพื้นที่คืนจากกองทัพรัสเซียในเมืองคูเปียนได้ส่วนหนึ่งครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองอัฟดีอีฟกากันต่อครับซึ่งเมืองนี้ก็คาดว่าทางปูตินนั้นต้องการที่จะยึดครองเอามาให้ได้โดยเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียนั้นก็มีผลงานการรบสามารถรุกกินพื้นที่บริเวณด้านหน้าของเมืองอัฟดีอีฟกาเข้ามาได้ครับซึ่งการรบในจุดนี้มันจะอยู่ตรงบริเวณทางด้านทิศตะวันออกของเมืองอัฟดีอีฟกาซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นสามารถรุกคืบเข้ามาได้เล็กน้อยส่วนการรบกันบริเวณปีกด้านบนของเมืองอัฟดีอีฟกาก็หยุดชะงักลงเพราะว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถตั้งรับได้อย่างเข้มแข็งครับการรบกันในเมืองนี้จะสังเกตได้ว่าเมืองอัฟดีอีฟกานั้นมันได้กลับกลายเป็นสุสานรถถังยานเกราะของทางรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างไรก็ตามกองทัพของทางปูตินนั้นก็ต้องการที่จะยึดเมืองนี้ให้ได้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งภายในประเทศเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ประกาศชัยชนะที่ใดที่หนึ่งในสงครามยูเครนเพื่อเรียกคะแนนนิยมนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองบักมุดกันต่อนะครับซึ่งการรบกันที่เมืองนี้ก็ยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักโดยกองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะบุกสวนยูเครนในบริเวณพื้นที่ของคริสชีฟยานะครับตรงหมู่บ้านแห่งนี้มันจะอยู่ทางตอนใต้ของเมืองบักมุดส่วนในทิศเหนือนั้นยูเครนก็จะบุกไปที่เมืองโซเลดาเช่นกันการรบกันนั้นก็เป็นการรบกันแบบยันกันไปยันกันมาแต่ว่าในภาพรวมนั้นกองทัพของทางยูเครนก็สามารถยึดคืนพื้นที่ของเมืองบักมุดกลับมาได้เยอะพอสมควรครับแต่ว่าการยึดนั้นก็จะเป็นการยึดบริเวณพื้นที่รอบๆเมืองบักมุดนะครับจะยังคงไม่เข้าทำการรุกโดยตรงเข้าไปในเมืองเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นกองทัพของทางยูเครนจะสูญเสียหายอย่างหนักเช่นกันครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยห้าสิบ นาย รถถัง สิบห้า คัน ยานเกราะ สิบห้า คัน รถขนส่งทางการทหาร สิบสอง คัน ปืนใหญ่สนาม สาม กระบอก โดรน สิบ ลำ ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนนั้นสามารถเก็บรถถังของกองทัพรัสเซียได้เยอะเลยทีเดียวครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของทางยูเครนกันบ้างนะครับโดยทางการสหรัฐได้ประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือใหม่แก่ยูเครนเป็นเงินมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยในแพ็กเกจนี้ก็จะมีลูกจรวดสำหรับการใช้งานกับระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูงอย่างเจ้า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมัสที่สร้างผลงานอย่างดีเยี่ยมในสนามรบยูเครนนะครับนอกจากนี้ยังจะมีการมอบขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์แบบฮาร์มให้กับกองทัพอากาศยูเครนซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้มันก็มีไว้สำหรับออกล่าระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียนั่นเองครับส่วนอื่นๆนั้นก็จะเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนั่นเอง ก็ถือได้ว่าสหรัฐนั้นจะส่งอาวุธที่มีความสำคัญสำคัญมาให้กับกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สหรัฐนั้นจะมีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าจะตัดความช่วยเหลือแก่ประเทศยูเครนลง แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็จะเห็นว่าทางการสหรัฐนั้นจะส่งมอบอาวุธต่างๆให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวคราวของทางฝั่งรัสเซียกันบ้างนะครับ ซึ่งภาพที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ก็คือรถถังของทางรัสเซียที่หนีการไล่ล่าจากโดรนแบบ เอฟ พี วี ของทางยูเครน อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม พวกมันก็สามารถเอาตัวรอดจากการโจมตีของโดรนแบบ เอฟ พี วี ได้หลายครั้ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ให้ความคิดเห็นว่ากองทัพรัสเซียน่าจะเริ่มนำอุปกรณ์ jammer แบบ อาร์ พี สามสามเจ็ด เข้ามาติดตั้งให้กับรถถังยานเกราะที่ปฏิบัติการอยู่ในแนวหน้า ซึ่งก็จะทำให้โอกาสการอยู่รอดในสนามรบของพวกมันนั้น มีโอกาสที่จะอยู่รอดได้สูงมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของรถถังคันนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วหากว่ารถถังถูกโดรนแบบ เอฟ พี วี โจมตีแบบจังๆ เพียง หนึ่งถึงสอง ครั้ง รถถังนั้นก็จะไปไม่รอดแล้วครับและนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ มันจะทำการติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของรถถัง หรือว่ายานเกราะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติของสนามรบนะครับ คุณผู้ชม เทคโนโลยีการรบนั้นจำเป็นต้องมีการดัดแปลง หรือว่าการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ชนิดนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยกองทัพรัสเซียอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นเพียงแต่การเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดเท่านั้น ซึ่งเราก็คงต้องเอาใจช่วยกองทัพยูเครนต่อไป ให้พวกเขานั้นสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียออกไปจากดินแดนของพวกเขาให้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ